นอกเหนือจากนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็มีการลงพื้นที่มอบถุงยางชีพให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ด้วยค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมปลัดจังหวัดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยส่วนราชการและจิตอาสาพระราชทานลงพื้นที่มอบถุงยางชีพให้ความช่วยเหลือชาวบ้านผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสค่ะพร้อมสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งให้การช่วยเหลืออย่างทั่วถึงโดยอำเภอแรกที่ลงไปนะคะก็คืออำเภอระแงะได้มอบสิ่งของแล้วก็ถุงยางชีพรวมถึงน้ำดื่มหลังมีผู้ได้รับผลกระทบราว100ครัวเรือนค่ะหลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปยังอำเภอจะแนะซึ่งได้ว่าในปริมาณน้ำได้เริ่มลดลงแต่ยังมีหลายพื้นที่ที่ว่ายังมีน้ำท่วมขังนะคะก็ได้นำถุงยางชีพน้ำดื่มหน้ากากอนามัยยารวมถึงข้าวกล่องไปมอบให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยด้วยค่ะส่วนที่อำเภอสุไหงโกลกนะคะก็มีบ้านเรือนประชาชนหลังคาเนี่ยแตกแล้วก็ถูกพัดไปกับลมเนี่ย57หลังคาเรือนจึงรวมกับนายกเทศมนตรีสุไหงโกลกเตรียมสำรวจข้อมูลความเสียหายแล้วก็จัดหากระเบื้องวัสดุมาซ่อมแซมแล้วก็นี่แหละค่ะยังนำถุงยางชีพไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
นายกเทศมนตรีสุไหงโกลกก็รายงานว่านะครับได้มีการเตรียมจุดอพยพพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลไว้แล้วซึ่งมีอยู่ 2-3 ชุมชนด้วยกันที่น้ำท่วมเป็นประจำทุกปีหากมีความจำเป็นจะเร่งอพยพกลุ่มเปราะบางก่อนซึ่งน้ำท่วมที่นี่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของน้ำลากไม่ใช่น้ำค้างรายวันจึงได้สั่งกำชับและก็เน้นย้ำทุกฝ่ายให้มีความเห็นความสำคัญและก็ต้องไม่เกิดการสูญเสียชีวิตด้วยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเองก็สั่งการในทุกภาคส่วนติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดมีการวิเคราะห์ถึงมวลน้ำในแต่ละวันติดตามพยากรณ์อากาศซึ่งทางอุตุนิยมวิทยาก็เผยนะครับคาดว่าฝนน่าจะหมดภายในวันนี้ครับแต่ก็ยังต้องเตรียมแผนที่จะรองรับเรื่องเล่านี้ไว้ด้วยนะครับ
นี่โดยภาพรวมนะคะในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสตอนนี้หลายหน่วยงานก็เร่งให้ความช่วยเหลือ
ใช่ครับ
พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะคะการลงพื้นที่มอบถุงยางชีพมอบสิ่งของจำเป็นแล้วก็สำรวจความเสียหายเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนั่นคือในส่วนของจังหวัดนราธิวาส
มัน ใช่ครับ ใช่